มาได้เวลาอาหารกันแล้วค่ะ อาหารมื้อนี้นะ น่ารักมาก แม่มาทานริมทะเลด้วยนะคะ แล้วก็โต๊ะที่ทานนะจัดไว้น่ารักสุดๆ ตามแม่มาเร็ว อุ๊ย แม่เจอเด็กทะเลค่ะ <laughs> เด็กทะเล บ๊ายบาย ไป
มาอยู่ในมุมมืดซะด้วย
อยู่ในมุมมืดแล้วก็
คนยิ่งกินสีดำเยอะด้วย
กินหมึกมา
กินหมึกกิน
อ้าว แก๊งเราหายไปหนึ่งนะคะ ยังไม่ตามแม่มาเลยนะ
เอ๊ะหายไปไหนคนหนึ่ง
นี่มาดูที่นั่งทานอาหารน่ารักมาก
นี่ครับ
ว้าว
โอ้โหโรแมนติกมากเลยใช่ไหมนั่งกินกันริมทะเล
โรแมนติกมากค่ะ เดี๋ยวแม่ถอดรองเท้าเลยนะทรายละเอียดมากเลยอ่ะ อะไรจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยอะไรล่ะ
อ๋อเฌอแตมเจอหอยเหรอ
หอย
มีหอย ทำไมหอยใช่ไหมพี่ก็หนีมีหอยน่ะ
ไหนคะลูก
น่ะ
อ๋อมีหอยด้วยเหรอะคะ ดีจังเลยใช่ไหมฮะนั่งกินข้าวริมทะเลโอเคเลยใช่ไหมลูก หืม
เออพ่อมาเล่นกับเธอจะไหม จู้
โอ้โหปลาทรายอย่างนั้นเลยเหรอลูก
รอบๆโต๊ะนะคะ มีจุดเทียนเล็กๆด้วยนะ ตรงที่แม่นั่งทานครั้งตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นการเซตเป็น private dinner ก็คือใครมาก็สามารถทานแบบนี้ได้นะ เขาบอกว่าจะมีแบบว่าจะมาเป็นโรแมนติกนะ คู่รักก็ได้หรือว่าปาร์ตี้วันเกิดก็ได้นะคะ เฮ้ยดีมากเลยอะ ตอนนี้เฌอแตมมีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลย
หนุกไหม เฮ้ย มามา ยา
สนุกไหมลูก เดี๋ยวเฌอแตมต้องล้างมือก่อนนะคะก่อนกินข้าวโอเค
อ่ะโอ้มาแล้ว ตัวอะไรเนี่ย
เออ
กุ้งหรือกั้งเหรอคะ
เป็นล็อบสเตอร์ครับ อันนี้เป็นล็อบสเตอร์ครับผม
อ๋อ โอ้ นี่นะคะ คือ lobster นะคะ ที่กำลังจะย่าง ปิ้งย่างสำหรับโต๊ะแม่นะ ก็คืออันนี้คือโต๊ะแม่ใช่ไหมคะ ที่แม่บอกว่ามันเป็นการ private dinner เพราะว่านี่คือโต๊ะเรา แล้วก็โซนเนี้ยก็คือโซนปิ้งย่างสำหรับโต๊ะเรานะคะ เป็นโซนอาหารของโต๊ะเรา แล้วเดี๋ยว ก็พี่เขาก็จะย่างกันสดๆเลย แล้วเดี๋ยวก็จะเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะเลยค่ะ ว้าว ปูปู สำหรับ private dinner นะคะ ถ้าใครมาแล้วสนใจอยากจะทานแบบนี้นะ ก็ต้องโทรมาสอบถามข้อมูลจองที่กับทางโรงแรมก่อนนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลให้ว่า ต้องทำยังไงอะไรยังไงราคาเป็นยังไงนะคะ ต้องโทรมาจองด้วยนะ ไป ไปดูโต๊ะเรากันค่ะ นี่ค่ะ อาหารของแม่ใกล้จะเสร็จแล้ว
ที่พักกี่บาทนะครับ
ตอนนี้นะคะเรามาแอบดู
ก็เข้าไปไปดูจะจองที่โรงแรมเองหรือ Agoda Booking อะไรเยอะแยะ
พี่อิงกับพี่เฟิร์นกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะ ตื่นตาตื่นใจอาหารกันอยู่ค่ะ
จริงๆก็ใกล้วันลอยกระทงแล้วอ่ะ
อืม
ใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่พามา
ขับรถพาคุณพ่อแม่มาเที่ยว
ส่วนแม่
รถค่ะ
เดี๋ยวค่อยทำอะไร
ลูกหายไปไหนอีกแล้ว
อย่าเยียบอย่าเยียบนะคะ
ทำท่าจะมุดหัวไปในทรายอะ
คือตรงเนี้ยวันลอยกระทง
เอาเฌอแตม เฌอแตมไปกินข้าวที่โต๊ะสิลูกไม่ใช่กินตรงนั้น
เขาฝังเท้าอยู่
อ๋อฝังเท้าอยู่
ระหว่างที่แม่กำลังตื่นตาตื่นใจ เฌอแตมก็กำลังสนุกอยู่กับการเล่นทรายค่ะ ทรายที่นี่ละเอียดมากแล้วก็สะอาดมากเลยค่ะ เพราะบริเวณนี้เป็นชายหาดส่วนตัวนะคะ ไม่ ตอนนี้ลูกทิ้งอ่ะ โดนลูกเท
นี่นี่ให้ดูสแตมเล่นทรายแบบมันมากนี่เกาะภูเขา
เฌอแตมบอกเขาทำ volcano
อ๋อจริงไหมครับ
ทำภูเขาไฟระเบิด
โอ้โหเดี๋ยวต้องรอแรงสั่นสะเทือนนะครับ
อืมอย่าเข้าใกล้นะ
ไม่ใช่บิงซูเหรอ
อืม
ขำขำแต้มขำ
<laughs> ถาม
ใช่
นี
มันอันให่ญ่เกินไปที่มันอันใหญ่ยักษ์
อันใหญ่ยักษ์เลยเหรอ
ทำหัวพี่พี่โยนิดนึงนะครับ
แล้วก็มันงี้ตอนตั้งนี้แล้วก็มันเหมือน ขาวๆ
อืมค่ะ
นี่ค่ะ พี่เฟิร์นกำลังโชว์เมนูอาหารมื้อนี้ค่ะ
เขาจะเตรียมไว้อันนี้เป็นเซต
ครับ
dinner แบบ private เลยเขาจะจัด
ซึ่งอันดับแรกนะครับผมน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยกิน
อืม ใช่
บางคนเคยกินหลอดไฟอันนี้มี starter ฮะ
สตาร์ท อ๋อแล้วต่อไปเป็น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเมนูด้วย
บลาด
เอ้า
เลยไปไม่ถูกเลย
ไปไม่รู้ หมดแล้ว
คืออันดับแรกเป็น starter
ใช่ครับผม
อืมจ้ะมันคืออะไรมันคือไม่ใช่มันคือ
อ๋อ
appetizer นะที่คือเรียกน้ำย่อย
อ่า อ่าเรียกน้ำย่อยนิดนึง
แต่อร่อยอยู่แล้วดูบรรยากาศแค่นี้ก็อร่อยแล้วปะ
คือจริงๆแล้วปกติเรามาทานอาหารนะครับรสชาติอาหารอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เหลือ
บรรยากาศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
นี
น่ี่
ไม่ว่าใครจะทำอะไร เฌอแตมก็ยังสนุกอยู่กับทรายค่ะ
แล้ววันนี้ทำอะไรคะไหนสัมภาษณ์หน่อยค่ะครั้งแรกที่เจอหน้าพี่เฟิร์นที่โรงเรียนที่ไปรับเป็นยังไงบ้าง ไหนไหนบอกเป็นยังไงกระโดด
น่ารักมาก
มาดูอาหารของแม่กันดีกว่า
โอ
มาแล้ว
้ นี่ที่ยกมือนี่คือ <laughs> ส่องไฟให้ดู
คืออะไร อ๋อ
กินก่อนกินก่อน
ส่องไฟให้ดู
นึกว่าว้าวจะต้องยกมือ
อาหารมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ดูสิ
อื ม
เลิศมาก
โอ้โหต้องบอกว่า
เป็น lobster นะคะ แล้วก็ปู
อือหือ
กุ้ง
อืมปลาหมึก
หอยปลาหมึก
ปลาหมึก อือหือ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่ก็ทั้งหมดของท้องทะเลแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ปิดอ่าวไปแล้ว
ปิดอ่าว
ปิดอ่าวไปเรียบร้อย
อืม
อืม
ส่วนตรงนี้ก็คือ
นี่ของเด็กของเด็ก
อุ๊ยซุป
อ๋อ
ยำยำตะไคร้ไก่
อ๋อยำ
ยำ
โอ
ตะไคร้ไก่
ตะไคร้ไก่ฉีก
้
ฉีกนะ
นะครับ
ยำตะไคร้ไก่ฉีก
คะ
อืม
มีซุปอันนั้นของเด็ก
อันนี้ของกับของพวกเราจะเป็นอะไรนะต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
นี่ของเฌอแตมเป็นซุปเด็ก
อืม ต้มจืดเหรอซุปเด็กเนาะ
เด็กแล้วก็
ซุปเด็ก
เดี๋ยวจะมีข้าวผัดด้วยนะคะที่เฌอแตมจะทานได้แล้วก็ทุกคนทานได้เป็นข้าวผัดกุ้งนะ
อืม อืม
นี่จานนี้นะคะจะเป็น
ว้าว
จานเรียกน้ำย่อยนะ
อื
นี
นี่
่
ม
ก็จะมีอะไรมั่ง
ก็คือ starter อะนะ
ใช่ starter
อ๋อ
<laughs>
ทอดเป็นทอดมันกุ้งแล้วก็ spring roll แล้วก็ chicken steak
ค่ะ แล้วนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ไก่ไก่ห่อใบเตยทอดมันกุ้ง
อืม
สปริงโรล
ไก่สเต๊ะ
ชิ ไก่สะเต๊ะ โอเค
โอ้โฮ จัดเต็มขนาดนี้ครับ วันนี้เราไหวไหมครับ?
ทานได้ถึงเช้าโอ้โห
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นคือเรื่องกินเราไม่เคยท้อแท้อยู่แล้ว
อันนี้เขาเป็นเหมือนคล้ายๆฟิวชั่นเนาะเพราะว่าแบบว่ามีเสิร์ฟ
หิวแย่แล้ว
อ่า
ขนมปังด้วย
อ๋อ
ใช่ มีขนมขนมปังกับเนยนะคะ
นี่
ให้ทานด้วย
หรูหราจริง ๆ อยากจะบอกว่าไม่เคยเจอที่ไหนที่เป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ
อืม นี่นี่มันแบบนั่งริมทะเลด้วย
ใช่ครับผม
นั่งริมทะเลมีเสียงคลื่นนะคะบรรยาบรรยากาศดีมาก แล้วก็เป็นโต๊ะส่วนตัว
ใช่
มีพี่ๆนะคะ มาปิ้งย่างน้องๆสิเนาะมาปิ้งให้เรากันสดๆเนาะ
ที่สำคัญเลยนะครับ เรามี
น้องมาแล้วครับ
อ่า
อ๋อ มาแล้วครับผม
ข้าวผัดมาแล้วค่ะ
ประธานนั่งหัวโต๊ะนี
นี่ครับ
่
ข้าวผัดกรุ้งนะครับ
กรุง
<laughs>
ข้าวผัดกรุง
เอ๊ะเฌอแตมมาด้วยหรือเปล่า
เฌอแตมมาครับ เล่นภูเขาไฟอยู่ด้านนู้นครับ
พี่ลืม ลืมเฌอแตมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เฌอแตมมาด้วยหรือเปล่าหรือเฌอแตมอยู่กรุงเทพ คนสำคัญ
เฌอแตมค่ะ มีข้าวผัดเฌอแตมด้วยลูก
ตอนนี้ทุกอย่างเป็นส่วนตัวแม้กระทั่งไฟฉายเรานะครับ
<laughs>
คืออันนี้ต้องการให้เห็นลายอาหารที่ชัดเจนบรรยากาศเขาจะออกแบบว่าหรู
ใช่ค่ะ ก็บรรยากาศออกโรแมนติกเนาะมีเทียนให้บนโต๊ะนะคะ
ๆ โรแมนติกครับ
อันนี้แม่ก็ฉายไฟฉายกันจะได้น้องๆคุณพ่อคุณแม่
เห็นชัดเจน
อันนี้กินได้ปะคะเนี่ย
จะได้เห็นชัดๆเนาะ
อันนี้กิน ได้
อันนี้สำหรับพี่เฟิร์นโดยเฉพาะ
ธาตุเหล็ก
คาดเลยคาดเลยเผื่อใครซีดจางโลหิตจางกินได้นี่
เลยค่ะ
มันจะปวดฟันนิดนึงตอนกินนะ
ไม่ ไม่ได้แต่ใครก็อาจจะ
อันนี้คืออะไรครับ
มันคือนี่ไงสำหรับเวลายุงมาใช่ปะก็ขยับมันจะได้บิน
หนีบกลับ ไม่มีเรื่องจริงจังในวันนี้เกิดขึ้น
ไม่ เออมีเรื่องจริงจังในช่องนี้เกิดขึ้นนะครับ
เป็นตัวหนีบปูนะฮะ
มีปูค่ะ
ครับผม
หรือว่าคนจะมาแย่งเราก็หนีบนิ้วเขาแน่
เอ่อ อาวุธ อาวุธ
เนี่ย
เอ อ
เฮ้ย ดูเฌอแตมเอาไฟไปใส่โวคาโน่เขาแล้วอะ
เรียบร้อย
ตอนนี้นะคะ อาหารก็พร้อมแล้ว แม่นี่ก็พร้อมแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะขอตัวทุกๆคนนะคะ ไปทานกันก่อน แล้วแม่จะอยู่ที่โนโวเทล ริมเพ ระยองรีสอร์ทนะคะสองคืนนะคะ ก็มาคอยติดตามดูนะว่าแม่กับเฌอแตมแล้วก็พี่ๆนะ พี่อิง พี่เฟิร์นคุณพ่อ คุณนายอินนะคะ จะมีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนะคะ มื้อนี้เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ น้องเฌอแตมคุณพ่อโยเยที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะ ส่วนพี่อิงพี่เฟิร์นก็
รู้กันอยู่แล้ว
อ่า ตามนั้นค่ะ
ตามตามกลิ่นธูปกันมา
<laughs> รู้กันไหม
อ่ะ ตามวิญญาณข้าพเจ้ามานะครับ
อ่า
ขอเวลาไปกินกันก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เย
งั้น้ วิดีโอนี้เราไปกันก่อนนะ บ๊ายบาย
โว้ อ้าว มาแป๊บเดียว
อ้าวมาไปเรียบแล้วไป
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ